นายกสั่งคลังหาช่องอุ้มราคาดีเซลรับปีใหม่
The States Times NewsFlash ชัดเจนเป็นกลาง
นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สั่งให้กระทรวงพลังงานและกระทรวงการคลัง ไปพูดคุยเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับความชัดเจนเรื่องมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตร ที่จะหมดอายุลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไร จึงจะไม่เป็นภาระต่อรัฐบาลมากจนเกินไป ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ประชุมครม.ได้มีมติเห็นชอบปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตร เป็นเวลา สาม เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหนึ่งในกลไกช่วยให้ราคาน้ำมันปรับลดลงเหลือไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร ขณะเดียวกันยังเห็นชอบการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินลงทุกประเภท หนึ่ง บาทต่อลิตร เป็นระยะเวลา สาม เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่